วันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ ใครที่เป็นทาสหมา หรือว่าทาสแมวค่ะ อยากจะมาพักผ่อนหย่อนใจสูดโอโซน ให้ชุ่มปอดนะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่า อี พี นี้สุกัสพาทุกคนค่ะ มาที่ SOL Glamping at เขาใหญ่ ที่พัก pet friendly สไตล์แคมปิ้ง แนนสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเจอกับสุกัสแล้วก็นานะเนเนียนะคะ กับรายการ บ๊อก VLOG ค่ะ และตอนนี้คุณผู้ชมค่ะมาตามสัญญา เพราะว่าเจ้าสองคนเนี่ยโอ้โหงองแงตั้งแต่ครั้งที่แล้ว ครั้งนี้สุกัสพาสองคนนี้มาที่เขาใหญ่ค่ะ อยู่กันที่ SOL Glamping at เขาใหญ่นะคะ ที่พักเนี่ยสไตล์แบบ pet friendly โอ้โหดูแล้วเป็นอะไรที่แคมปิ้งแบบ homey homey มากๆเลย มาตามสัญญาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ จะบอกว่าที่นี่นะ ตอนที่สุกัสมาถึงเนี่ยสุกัสรู้สึกถึงโอโซน รู้สึกถึงความแบบว่าสดชื่น รู้สึกว่าตอนกลางคืนจะได้ยินหิ่งห้อย รู้สึกว่าน้ำจะมีบอกว่ามีการหยดลงในแบบว่าใบไม้ จะมีนะคะละอองเกสรที่ปลิวว่อน แต่สุกัสไม่ได้เพ้อเจ้อนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาเจ้าหน้าที่กันดีกว่าค่ะ พี่เจ้าหน้าที่ พี่เจ้าหน้าที่อยู่ไหนคะ โอ้ยที่พักสวยจังเลย พี่เจ้าหน้าที่ และตอนนี้คุณผู้ชมค่ะสุกัสแล้วก็นานะนัวเนียค่ะ อยู่กับน้องปลายฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องปลายฟ้าสวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้น้องค่ะ ที่พัก <laughs> หล่อเล่นค่ะ น้องปลายฟ้าค่ะคือเห็นบรรยากาศดีมากขนาดนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าที่ SOL Glamping เนี่ยเขามีการจัดการยังไงบ้างคะทำไมมันสวยขนาดนี้คอนเซ็ปต์ประมาณไหน
คอนเซปต์ก็คือที่นี่นะคะเป็นโครงการ SOL at เขาใหญ่ แล้วก็จะเป็นที่เที่ยวด้วย แล้วก็จะมีทั้งที่พักอาหาร แล้วก็ในคาเฟ่ในที่เดียวที่จบเลย
โอ้
อยู่ที่เดียวกัน
จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะมันจบเลยจริงๆค่ะหมดคำถามขอบคุณค่ะแหม <laughs> ไม่ใช่ค่ะเอาแล้วนอกจากแบบที่พักเนี่ยเห็นว่ามันมีทั้งหมดสองโซน
ใช่แล้วค่ะ ก็คือโซนแรกนะคะจะมีเป็นโซน glamping กับโซนทางรถบ้านนะคะ แต่ว่าโซน glamping เราจะมีอยู่ สาม รูปแบบ ก็คือรูปแบบแรกก็คือจะเป็นเต็นท์เล็กเลยก็คือเป็น Star เต็นท์นะคะ จะพักได้ สอง ท่าน แล้วก็เป็นเต็นท์รองขึ้นมาก็คือเป็นเต็นท์กลางก็คือเป็น Stellar เต็นท์นะคะ จะพักได้ประมาณไม่เกิน สาม ท่าน แล้วก็จะมีเป็นเต็นท์ใหญ่ก็คือเป็นลูน่าเต็นท์จะเป็นเต็นท์ใหญ่เต็นท์ใหญ่สุดของเราจะมีอยู่แค่ สอง หลังค่ะ
อย่างนานะกับนัวเนียเนี่ยค่ะจะพักเต็นท์ไหนดีคะ
สามารถพักได้ทุกเต็นท์เลยค่ะลูกค้า
อะไรคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าทำนำสุนัขเข้ามาค่ะ เราจะก็จะมีแบบว่าเป็นเซตให้น้องหมาด้วย จะมีเป็นขนมเซตให้ด้วยค่ะลูกค้า
ว้าว ค่ะมีข้อจำกัดไหมสำหรับคนที่อยากจะเอาน้องหมาหรือว่าน้องแมวมาด้วย
ถ้า อ๋อถ้าเกิดนำเข้ามานะคะ ก็คืออันดับแรกก็คือจะต้องมีสายจูง มีกระเป๋า หรือว่ามีแบบว่าที่ใส่น้องหมาค่ะ มีรถเข็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือจะจะดีกว่า <laughs> ใช่
อ๋อเนาะก็บอกว่าคือเอาให้เรียบร้อยดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจะเรียบร้อยดีกว่า
เนาะอากาศหรือว่าช่วงฤดูแบบช่วงไหนที่คนมาเยอะที่สุดคะ
น่าจะเป็นช่วงหน้า high ค่ะ เพราะว่าจะเข้าหน้าหนาว อากาศก็คือจะหนาวมากที่นี่ค่ะ เพราะคนจะมาเยอะมาก
อย่างอย่างหน้าไฮเนี่ยเช่นแบบว่าช่วงปลายปีป่ะคะ
ใช่แล้วค่ะปลายปีก็คือจะเป็นช่วงเดือนธันวาคม จะเป็นแบบว่าช่วงหน้าหนาวพอดีค่ะลูกค้าลูกค้าก็คือจะเข้ามาเยอะมากช่วงนั้น
ค่ะ อย่างบอกว่าเห็นโซนด้านนู้นนะคะจะเป็นเต็นท์คาเต็นท์คาเนี่ยน้องหมาเข้าไปนอนได้ไหม
โอ้จะไม่ได้อะค่ะลูกค้าใช่ค่ะ
หรอคะไม่ได้เลยหรอ <sighs> ไม่เป็นไรค่ะเต็นท์คาที่นี่นอนไม่ได้แต่ว่าคาที่ของเราเอามาเองนอนได้ค่ะนะ
<laughs> ได้ค่ะ
<laughs> ค่ะนอกจากนี้เนี่ยคือคอนเซปต์ในแต่ละห้องพักแต่ละอย่างเนี่ยเห็นว่าต่างกันเนี่ยนอกจากไซส์แล้วข้างในตกแต่งเหมือนกันไหม
ก็คือจะแตกต่างกันค่ะ
อื
ใช่ค่ะขนาดก็คือจะแตกต่างกันส่วนอย่างเช่นเป็นอ่าเต็นท์ลูน่านะคะจะเป็นเต็นท์ใหญ่ก็คือจะมีไฮไลท์ก็คือจะมีเป็นอ่างจากุซซี่ด้านหน้าค่ะเป็นอ่างใหญ่
ม ค่ะ และอย่างบอกว่าพี่สุกัดเนี่ยค่ะมีนานะแล้วก็นัวเนียมาด้วยนะคะจะต้องพักเต็นท์ type ไหนดีคะ
ก็น่าจะมีเป็น Star กับ Stella ค่ะที่เหมาะกับมาว่าสุนัขที่ไซส์มินิ
อ่าไซส์มิ่นิใช่ไหมคะ
ใช ค่ะถ้าเป็นสุนัขไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นลูน่าเลยค่ะเพราะที่กว้างค่ะลูกค้า
โหจริงๆแล้วเนี่ยเสียดายจังเลยนะลูกขอโทษด้วยนะที่แม่คงไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ลูน่าเต็นท์เพราะว่าหนูตัวเล็ก <laughs> ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวคุณน้องค่ะถามนิดนึงว่าที่เนี่ยได้ข่าวว่าเขามีการจัดอีเวนต์งานแต่งด้วยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะสามารถจัดได้ค่ะลูกค้า
อ๋อโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเออมีมีมีที่จดไหมคะเดี๋ยวจะจองงานแต่งเลยค่ะ
มีเจ้าบ่าวแล้วเหรอคะ
ไม่โอเคนะไม่โอเคนะไม่เล่นนะไม่เล่น เดี๋ยวใกล้จะมีแล้วล่ะค่ะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยค่ะอันนี้ขออนุญาตไปดูห้องก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะไปเลยลูกไปไปหาเจ้าบ่าวให้แม่เดี๋ยวนี้เลยไปเลยลูก คุณผู้ชมคะถึงแล้วนี่คือ Star Tent นะคะ เหมาะกับน้องหมาไซส์เล็กอย่างนานาแล้วก็นวเนียค่ะ แล้วผู้ใหญ่ก็สามารถที่จะพักได้ หนึ่งถึงสอง ท่านค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ เข้าไปแล้วค่ะ โอ้คุณผู้ชมคะจริง ๆ แล้วเนี่ยข้างในเนี่ยเขาก็มีเตียงเฮ้ยที่ชอบอีกอย่างคือมีแอร์ค่ะคุณผู้ชมค่ะขนาดจริง ๆ ก็สำหรับสองคนเนี่ยกำลังพอดีนะคะ ก็เหมาะกับสไตล์เพื่อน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 ข้ารักเองว่ะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็มีของใช้ facility แบบจริง ๆ ครบครันเลยนะคะ มีตู้เย็นด้วยแล้วก็มีพัดลมด้วย แต่ที่สุกัสชอบแล้วก็คิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการมานอนเต็นท์คืออะไรรู้ป่ะ คือเหยียบปลั๊กค่ะ เพราะว่าไม่แน่นะคะ เต็นท์ข้างๆ ดังมาก หมายถึงกรนดังมากค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
คุณผู้ชมคะต่อจาก Star Tent แล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Stella Tent นะคะ แล้วก็ Luna Tent ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ Luna กับ Stella เนี่ยคือหน้าตาเหมือนกันเลยต่างกันตรงไซส์นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ type นี้นะคะ Luna Tent ค่ะ เอาจริงๆนะ เป็นเต็นท์ที่ไซส์ใหญ่ที่สุดก็จริงค่ะ แต่ทุกอย่างนะคะก็คล้ายๆกันเลยนะคะ คล้ายๆกับ Star Tent ค่ะ แต่มันพื้นที่ใหญ่แล้วก็มีค่ะไฮไลท์ของเราก็คือมีอ่างจากุซี่ด้วยค่ะ <laughs> แวะมามีเตียงรับแขกด้วยโทษนะ มีเตียงรับแขกแต่ว่าที่นี่ก็สามารถพักได้นะคะ ประมาณ สาม คนค่ะนี่โอ้โอ้ห้องน้ำอลังการมาก ห้องน้ำอลังการมากมีอ่างจากุชิแบบน้อยๆเล็กๆด้วยอะค่ะคุณผู้ชม เนี่ย ดีอะนี่มีฝักบัวใครบอกว่าไม่ชอบอ่างนี้ก็อาฝักบัวก็ได้หรือว่าบอกว่าเป็นอ่างจากุซี่ตรงนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ หรือถ้าเกิดว่าไม่อยากจะนอนแช่ ก็มีบอกว่าเป็น rain shower ด้านนู้นก็มีเช่นกันนะคะ ห้องน้ำใหญ่มากและที่สำคัญนะ มันแบบกึ่งๆ แบบแทบจะแบบ open air เลยอะคุณผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะไปดูด้านนี้ดีกว่าค่ะ นี่อีกอัน คุณผู้ชม นี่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 เปิดดู พร้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วคุณผู้ชมคะสุกัสก็ไม่รู้นะว่าข้างหลังคืออะไรหนึ่งสองสามแฮ่โอ้ โอ้ตอนกลางคืนนี้ก็สามารถแบบว่ามานั่งชมดาวตรงนี้ได้อีกนะนึกว่าใครที่บอกว่ามากับแฟนมากับคู่รักนะคะกลางคืนได้ยินเสียงจิ้งหรีดร้องจิ๊ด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 ได้ยินเสียงนะคะบอกว่าน้ำค้างที่ตกมาที่แบบว่ายอดใบติ๊ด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  <laughs> เผลอเจอไปแล้วปิดดีกว่า อุ๊ยยังปิดไม่ได้ยังปิดไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะลืมบอกว่าสำหรับอ่างจากุชี่เนี่ยใครที่นำน้องหมามานะจะเป็นเล็กหรือใหญ่ก็เอาน้องหมาลงอ่างได้เลยนะคะ แต่ว่าลูกเราตัวเล็กอะเนาะไม่ต้องลงหรอกไปแล้ว
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation.
คุณผู้ชมค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นที่พักค่ะแต่ว่ายังมีอีกโซนหนึ่งนะก็จะเป็นโซนคาเต็นท์ค่ะคุณผู้ชมนะแต่ตอนนี้เนี่ย ท้องมันร้องเหลือเกินล่ะค่ะเดี๋ยวไปคาเฟ่ดีกว่าค่ะมีอะไรทานบ้างปะ นอกจากเมื่อกี้นี้นะคะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นโซนที่พักแล้วโซนนี้เขายังเป็นโซนคาเฟ่ค่ะที่สำคัญน้องหมาน้องแมวเนี่ยสามารถเข้ามาได้เลยดูสิเข้ามาสะดวกสบายมากๆเลยค่ะและเหมาะมากๆเลยนะเพราะว่ามุมหลายๆมุมเนี่ยเหมาะกับการถ่ายรูปค่ะเออนี่ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นก่อนเลยนะมาถึงคาเฟ่แล้วจะไม่สั่งไม่ได้ที่นี่เขาเป็น signature เลยก็คือพลูโตเบอร์รี่ฟังไม่ผิดพลูโตคือดาวพลูโตทำไมต้องเป็นดาวพลูโตพลูโตเบอร์รี่อ่ะลองดูดดู อืม มันไม่ใช่น้ำองุ่น มันคือน้ำบลูเบอร์รี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะหอมหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดนิดนึงนะคะอืม รสชาติดีอ่ะ ขออนุญาตนะชอบกินอันเนี้ย ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรเชอรี่ กินไม่ได้ลูก อืม คุณผู้ชมค่ะ อร่อยแวะมาที่นี่ก็อย่าลืมสั่งกันนะคะโอ๊ยอย่างนี้สุกัสมีแรงทำคอนเทนต์แล้วค่ะเอาเป็นว่า เราอยากจะเป็นคนสวยเป็นดาว ติ๊กต็อก นะคะแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็แวะมาที่นี่มาทำคอนเทนต์กันดีกว่าเริ่มต้นจากอันนี้เลยขออนุญาตไปทำคอนเทนต์ก่อนนะคะ โอ้ยไปถ่ายรูปตรงนู้นเป็นลูกทำคอนเทนต์เพื่อหนูจะได้ดังนะลูก แม่มีความส่วนร่วมเลย แหมคุณผู้ชมค่ะอยากจะฟังใช่ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ย SOL Glamping at เขาใหญ่เนี่ยเป็นยังไงสำหรับส่วนตัวของสุกัสนะคะ บรรยากาศคือหนึ่งเลยเนี่ยดีมากเต็มสิบเนี่ยให้ยี่สิบเลยค่ะ และที่สำคัญนะบริเวณกว้างขวางเหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่เอาน้องหมาน้องแมวเนี่ยเอามาเที่ยวแล้วก็วิ่งเล่นกันนะคะอุ๊ยแต่บอกก่อนนะคะว่าใครที่มาแล้วเนี่ยสามารถจองผ่าน Direct Booking ก็ได้นะคะ หรือว่าจะจองผ่านแอปต่างๆก็ได้ค่ะเขายังมีราคาโปรโมชั่นที่แบบว่าสุดพิเศษอีกด้วยค่ะการเดินทางเดินทางง่ายมากๆจากกรุงเทพเนี่ยประมาณแค่สองชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองค่ะ อุ๊ยอุ๊ยคุณผู้ชมค่ะตอนนี้โอ้โหมันเย็นแล้วค่ะเดี๋ยวกลับดีกว่าค่ะอ่ะไปลูกๆเดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับกรุงเทพกันนะคะ
ไม่เอาไม่เอา พวกเรายังไม่อยากกลับเลยแม่
เออก็แม่พาหนูมาเที่ยวแล้วไง
แม่กลับไปก่อนก็ได้นะ ที่นี่เขาดีมากๆเลย อยากจะค้างสักคืนสองคืน
อ่ะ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 โอเคโอเคแม่จะพาพวกหนูเนี่ยค้างแน่นอนแต่ว่าเอ๊ะห้องไหนดีนะจะเป็น Star เต็นท์หรือว่าจะเป็นเอ่อ Stellar เต็นท์หรือว่า Luna เต็นท์ดีนะ
ลูน่า ลูน่า ลูน่า
ชอบใหญ่ๆซะด้วยอ่ะโอเคอย่างระดับแม่มาอยู่แล้วแม่ก็ต้องพักใหญ่ๆถ้าอย่างนั้นแม่จะพัก นี่ค่ะทุ่งข้างหลังเลยค่ะใหญ่พอไหมลูก ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นค่ะคุณผู้ชมขาสงสัยจะต้องค้างค่ะคืนนี้นะคะเดี๋ยวสุกัสดูก่อนว่าสุกัสจะนอนห้องไทยไหนดีนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะคุณผู้ชมค่ะครั้งหน้า อี พี หน้านะคะสุกัสจะพานานาแล้วนวลเนียนนี่แหละยังอยู่ที่เขาใหญ่แต่ว่าจะเป็นที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะกับรายการ บ๊อก VLOG ค่ะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะคะที่ช่อง Thailand International Dog Show ค่ะอ๋อและอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะเรามีนัดกันวันที่ห้าถึงวันที่แปดตุลาคมค่ะที่ Impact ฮอเจ็ดถึงฮแปดนี้นะคะกับงานมหกรรมสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีเลยค่ะกับงานที่ชื่อว่า Smart Heart Present Thailand International Pet Variety Exhibition ครั้งที่สิบสามค่ะปีนี้มาในธีมของ Pet Olympic นะคะมากันให้ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะเขายังมีร้านค้านี่เยอะแยะมากมายมากกว่าสองร้อยห้าสิบร้านค้าเลยค่ะมาเจอกันให้ได้นะคะวันที่ห้าถึงวันที่แปดตุลาคมค่ะลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ subscribe ด้วยนะ subscribe ด้วยนะนอนไหน นอนห้องไหนดีห้องไหนเนี่ย
ลูน่า ลูน่า ลูน่า
ลูน่าเหรอหรือว่าจะเอาเป็นเต็นท์คาดีอะ เต็นท์คาไหมลูกไปลูกไปไปเลยไปสนุกไหมลูกโอ้ย แม่ก็หวังว่าให้ลูกสนุกอะนะสนุก โอ้ยสนุกจังเลยสนุก
Nope.
วู้ เล่นชิงช้าสนุกจังเลย